เธออยากรู้ใช่ไหม ว่าสำนวนไทยมันมีความหมายว่าไง สุภาษิตคำพังเพยมันแตกต่างจากสำนวนไทยยังไง คำสุภา
สวัสดีค่ะ สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตรพัฒนาการอ่านมุ่งสมรรถนะการสื่อสาร ซึ่งเราจัดขึ้นในวันนี้นะคะเป็นรุ่นที่ สาม ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะณโรงแรมเซาเทิร์นวิวแห่งนี้ และวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับวิทยากรค่ะ ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่สาม ไปพบกับวิทยากรกันเลยค่ะ
นอหนูของหนูออก นอหนูของนกออก ก็เหลือหอหีบกับกอ ไก่ก็เลยกลายเป็น หนูช่างแบบมีจินตนาการที่ไกลมากครูชอบมากวิธีการคิดของหนู เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แจกกระดาษสอง สอง เบ็ดเอาไว้ตกปลา อันนี้หัวใจ แล้วรู้ได้ไงว่ามันเป็นตกใจ มีเครื่องหมายไปรษณีย์ ฮะ มีเครื่องหมายไปรษณีย์ใช่ไหม แล้วเครื่องหมายอะไร อัศเจรีย์
สำหรับการพัฒนาคุณครูภาษาไทยในครั้งนี้นะคะ เรามีวัตถุประสงค์ที่จะให้คุณครูเนี่ยได้ เน้นการสอนภาษาไทยโดย มุ่งประสบการณ์ทางภาษาเพื่อที่จะพัฒนาสมรรถนะการสื่อสารของเด็กนะคะ โดยวิธีการออกแบบการสอนในครั้งนี้ค่ะ จะเน้นในเรื่องของการทำความเข้าใจในเรื่องของความหมายระดับคำประโยค แล้วก็เป็นระดับข้อความนะคะ โดยใช้วิธีการเรียนรู้โดยเชื่อมโยงระหว่างภาพและตัวเขียนค่ะ ซึ่งกระบวนการเรียนการสอนเหล่านี้ค่ะ เราอยากจะให้คุณครูนั้นได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการสอน เพราะว่าเด็กในยุคปัจจุบันนั้นอาจจะมีข้อบกพร่องในส่วนของการเข้าใจเรื่องของความหมาย ดังนั้นการสอนให้เด็กคิดวิเคราะห์หรือว่าเชื่อมโยงความหมายกับตัวเขียนเนี่ยจะทำให้เกิดการสื่อสารที่ดีขึ้นค่ะการสอนภาษาไทยแบบมุ่งสมรรถนะการสื่อสาร หรือว่ามุ่งประสบการณ์ตรงทางภาษาเนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้เด็กเนี่ยมีความสามารถในการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ หัวใจหลักของการสอนภาษาไทยเลยนะคะ นั่นก็คือหนึ่งต้องอ่านออกค่ะ หลังจากที่อ่านออกแล้วก็ต้องอ่านคล่อง อ่านคล่องก็ต้องรู้ความ เมื่อรู้ความแล้วสามารถที่จะสื่อสารได้ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของการสอนค่ะ ดังนั้นกิจกรรมของที่ทาง ได้จัดขึ้นนะคะแล้วก็พัฒนาคุณครูในครั้งนี้นั้นต้องการให้คุณครูนั้นสามารถสร้างแล้วก็ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนพร้อมกับสื่อการสอนที่มุ่งประสบการณ์ตรงทางภาษาค่ะ
โครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ กิจกรรมการศึกษาเพื่อความมั่นคง และได้มอบหมายให้สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานี ดำเนินการโครงการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน รุ่นที่สามระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมเซาเทิร์นวิวปัตตานี อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี
พี่น้อง ชาว คุณครู ผมขอเรียกว่าคุณครูและอาจารย์ ที่ อยู่ในห้องประชุมนี้ที่เคารพทุกท่าน เปิด การอบรมโครงการพัฒนาทักษะการอ่าน และเขียนภาษาไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน ในวันนี้ ตามหลักสูตรพัฒนาการอ่านมุ่งสมรรถนะและการศึกษาขออนุญาตเปิดณบัดนี้นะครับ
คนส่วนใหญ่กลัว โดยเฉพาะผู้ชาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แอน ครูรุ่นนี้ตอบว่าเมีย อืมเพราะฉันใบ้ว่าผู้ชายกลัว มโนไหมคะคุณนะผู้ชายกลัวเรา เราต้องคิดนิดนึงระหว่างเขากลัวกับเขาขยาด
คือการพูดสั่งสอนหรือการให้ข้อคิด ส่วนคำพังเพยนั่นก็คือการเปรียบเทียบระหว่างสิ่งของสองอย่าง สำนวนไทยนั่นก็คือการเปรียบเทียบที่แปลไม่ตรงความหมาย ใช้จงใจเน้นความหยอกความแทนคำพูดที่ไม่ต้องการ อีกทั้งเพิ่มสีสันและเพิ่มความสวยงาม นกสองหัวจะปลาสองมือคุณบ้างไหม ควรจะใช้ให้ถูกต้องต้องตามความหมาย แม้คำคล้ายแต่ใช้แทนกันไม่ได้ และต้องใช้ให้ถูกสถานการณ์ อยากจะขอให้ใช้สำนวน
โตเดินนำหน้า เสือเดินตาม ยีราฟตามหลัง ช้างเดินตามหลังสุด สัตว์ทุกตัวเดินกันเป็นขบวนเพื่อไปรวมตัวกัน สัตว์อะไรเดินหลังเสือ อ่า อันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้คิดก็คือ เหมือนตรรกะไหม สิงโตเดินนำหน้า สิงโตเดินนำหน้า หนึ่ง
ตามความหมาย แม้คำคล้ายแต่ใช้แทนกันไม่ได้ และต้องใช้ ให้ทุกสถานการณ์อยากจะขอให้ใช้สำนวนให้ดี หากเขียนผิดจะสื่อความหมายผิดนะ ที่ถูกคือขนมผสมน้ำยา แต่มักใช้ขนมผสมน้ำยาผิดหรือเปล่า เข้าใจมากขึ้นบ้างไหมว่าสำนวนไทยมันมีความหมายว่าไง หรือยังมึนงงและสับสนถ้าเป็นแบบนี้งั้นเรามาทวนอีกรอบ สำนวนไทยนั่นก็คือการเปรียบเทียบที่แปลไม่ตรงความหมายใช้จงใจเดินความหยอกความแทนคำพูดที่ไม่ต้องการอีกทั้งเพิ่มสีสันและเพิ่มความสวยงาม โลกสองหัวจะปลาสองมือคุณบ้างไหม ควรจะใช้ให้ถูกต้องต้องตามความหมายแม้คำคล้ายแต่ใช้แทนกันไม่ได้ และต้องใช้ให้ทุกสถานการณ์อยากจะขอ
ค่ะ และอีกบุคคลหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ในการจัดโครงการของเราในวันนี้ นั่นก็คือท่านผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานีค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของท่านกันนะคะ ว่าท่านมีวัตถุประสงค์ หรือมีแนวคิดในการจัดโครงการในครั้งนี้อย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
โครงการพัฒนา ทักษะภาษาไทย เพื่อการสื่อสารในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน ซึ่ง สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้ สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานี เป็นผู้ดำเนินโครงการ ทั้งสามรุ่นรุ่นที่หนึ่งซึ่งจัดเมื่อ วันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่สอง เมื่อวันที่หนึ่งถึงสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและวันนี้เป็นรุ่นที่สามซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่สิบหกถึงสิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะให้ คุณครูผู้สอนวิชาภาษาไทยในโรงเรียนเอกชน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งประกอบด้วยปัตตานียะลานราธิวาสสตูลและสงขลาสี่อำเภอได้แก่ อำเภอจะนะอำเภอเทพาอำเภอนาทวีและอำเภอสะบ้าย้อย ได้ มา ฝึก อบรมในเรื่องของ เทคนิคการสอนวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ทักษะการฟังพูดอ่านเขียน นะครับ และก็ ฝึก ในเรื่องของการจัดทำสื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ซึ่งคุณครูเหล่านี้เมื่อ ผ่านการอบรมแล้วก็จะได้นำไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยที่ตนรับผิดชอบ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เธออยากรู้ใช่ไหมว่าสำนวนไทยมันมีความหมายว่าไง สุภาษิตคำพังเพยมันแตกต่างจากสำนวนไทยยังไง คำสุภาษิตก็คือการพูดสั่งสอนหรือการให้ข้อคิด ส่วนคำพังเพยนั่นก็คือการเปรียบเทียบระหว่างสิ่งของสองอย่าง สำนวนไทยนั่นก็คือการเปรียบเทียบที่แปลไม่ตรงความหมายใช้จงใจเน้นความหยอกความแทนคำพูดที่ไม่ต้องการอีกทั้งเพิ่มสีสันและเพิ่มความสวยงาม โลกสองหัวจะปลาสองมือคุณบ้างไหม ควรจะใช้ให้ถูกต้องต้องตามความหมายแม้คำคล้ายแต่ใช้แทนกันไม่ได้และต้องใช้ให้ถูกสถานการณ์อยากจะขอให้ใช้สำนวนให้ดี หากเขียนผิดจะสื่อความหมายผิดนะ ที่ถูกคือขนมผสมน้ำยา แต่มักใช้ขนมผสมน้ำยาผิดหรือเปล่า เข้าใจมากขึ้นบ้างไหมว่าสำนวนไทยมันมีความหมายว่าไง หรือยังมึนงงและสับสนถ้าเป็นแบบนี้งั้นเรามาทวนอีกรอบ สำนวนไทยนั่นก็คือการเปรียบเทียบที่แปลไม่ตรงความหมายใช้จงใจเน้นความหยอกความแทนคำพูดที่ไม่ต้องการอีกทั้งเพิ่มสีสันและเพิ่มความสวยงาม โลกสองหัวจะปลาสองมือคุณบ้างไหม ควรจะใช้ให้ถูกต้องต้องตามความหมายแม้คำคล้ายแต่ใช้แทนกันไม่ได้และต้องใช้ให้ถูกสถานการณ์อยากจะขอให้ใช้สำนวนให้ดี หากเขียนผิดจะสื่อความหมายผิดนะ ที่ถูกคือขนมผสมน้ำยา แต่มักใช้ขนมผสมน้ำยาผิดหรือเปล่า